ภายใต้แสงไฟสลัวของคาเฟ่กลางเมือง พีมยืนจับเครื่องชงกาแฟนิ่ง ๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเหงา กลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดสดหอมละมุน ทว่าท่ามกลางความเงียบนี้ มีเสียงหญิงสาวหัวเราะใส ๆ ดังขึ้น หนูชอบกาแฟขมเหมือนพี่ ทำไมคำพูดนั้นทำให้ใจเขาเต้นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จีน่าหัวเราะเบาๆ ขณะที่ยื่นแก้วกาแฟร้อนฉ่ำให้พีม ลองดื่มดูสิ พิมพ์รับแก้วจากมือเธอ สัมผัสความอบอุ่นปลายนิ้ว ในขณะที่สายตาสองคนโคจรมาพบกัน จีน่าไม่กล้าหลบตา ดูเหมือนในนาทีนั้น เธอรู้ว่าเขาอ่อนแอลง พิมพ์ยิ้มบางๆ ขมแต่กลมกล่อม เขาพูด พร้อมกับใจที่ค่อยๆ ถูกกระชับด้วยความหวังเล็กๆ ที่แทรกซ้อนเข้ามาในหัวใจที่เคยว่างเปล่า แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่กลับราวกับเงามืด พีมรู้ดีว่าความต่างวัยไม่ใช่เรื่องเดียวที่ต้องเผชิญ จีน่ากลับเป็นลูกสาวของอดีตคนรักที่เคยทำเขาเจ็บปวด เขาไม่อาจปล่อยใจไปกับเธอ โดยไม่คิดถึงแผลเก่า ความหวาดระแวง ความผิดหวังในอดีตยังคงตามหลอกหลอน แม้หัวใจเรียกร้องให้ก้าวไปข้างหน้า แต่สมองก็เตือนให้หยุดเสี่ยง เพราะผลลัพธ์อาจไม่สวยงาม ฉันไม่ใช่คนที่ควรเป็นของเธอ พีมถอนหายใจลึก ยืนอยู่กลางร้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นกาแฟ และเสียงฝนพรำข้างนอก น้ำเสียงสั่นเครือ ราวกับเพิ่งยอมแพ้อดีตที่กดทับ แต่ทุกครั้งที่เธอหัวเราะ ใจฉันก็พังลงทีละนิด จีน่าประกบมือเขาไว้ ชื่นชมความกล้าหาญที่เขาไม่เคยแสดงมาก่อน ถ้าพี่กลัว ฉันก็จะอยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหน หยาดน้ำตาคลอเบ้า เสียงฝนราวกับตอกย้ำทุกคำพูดที่ค้างคาในใจ ภายใต้แสงตะวันเรืองรอง พีมจับมือจีน่าไว้แน่น ความหวานปนขมของอดีต กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ทั้งสองเข้มแข็งกว่าเดิม พวกเขาเดินออกจากร้านด้วยใจที่เปิดกว้าง พร้อมรับความรักนี้ แม้จะไม่ร้อนแรงเสิร์ฟร้อน แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นชวนหลงไหล